นุมสาธารณะภายใน 24 ชั่วโมงก่อนจัดการชุมนุมนะครับ ซึ่ง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่มีท่านใดแจ้งจัดการชุมนุมสาธารณะมายังผมนะครับ ซึ่งเป็น เจ้าพนักงานตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ท่านจะดำเนินการนะครับจะเป็นความผิดตามกฎหมายทันทีนะครับ
ตามกฎหมายเราจะชุมนุมกัน 24 ชั่วโมงข้างหน้าขอให้พี่น้องไปพร้อมกันที่สพเมืองพัทยานะครับ
ตามพรบชุมนุมสาธารณะครับ
เอาไป
ชุมนุมสาธารณะเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้รับยังไม่ได้แจ้งเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับขอให้อย่าให้มันเป็นลักษณะการชุมนุมโอเคไหมประชาสัมพันธ์ก่อนน้องจะชุมนุมค่อยมาพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยขออนุญาตก็อย่าให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ
ทุกคนผมขอร้องทุกคนตั้งใจมาเพื่อมาขออนุญาตครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมัน
พี่ไปแจ้งน้องว่าให้กระจายออกไปก่อน
นะครับแล้วเดี๋ยวมาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้าเราทำตามขั้นตอนนี้พี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ก็ประกาศแจ้งเตือน
น้องก็ขอแม่งหน้าโรงพักนี่ไปเลย
พวก
ก็ต้องร่วมกันระวังครับ
เรา ใช่พวกเราเนี่ยนะเป็นกลุ่มน้องๆนักศึกษาเป็นคนที่มีใช้ว่าสร้างสรรค์ นะครับแต่ เราไม่กลัวเลยว่าจะมีใครมา อาศัย อะไรนะเป็นเอาพวกเราเป็นเครื่องมือมาเป็นพื้นที่เป็นเวทีให้เขามีพื้นที่ใน สื่อในอะไรก็ตามเข้าใจยัง เขาก็ไม่สามารถที่จะไปดูแลความปลอดภัยให้น้องได้อย่างครอบคลุมถูกไหมครับจริงไหมแล้วมันเกิดจริงๆเห็นป่ะ ใช่ป่ะ เจ้าหน้าที่ไปทำได้ทำไม
ก็เรารู้ว่ามันพื้นที่ใกล้
ก็ถูกไงก็ในเมื่อเรารู้หรือยังว่าทำไมจะต้องแจ้งจากการชุมนุมกำหนดเงื่อนไขร่วมกันเห็นไหมนะฮะน้องกำลังเนี่ยนะที่